สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ประจำเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไมค์กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับค่ะชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องที่มาส่องชาวมังกรเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ Empress Strength ค่ะ และเป็นไพ่7ถ้วยนะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาว ราศี ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ มีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ค่ะ มีชาววันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ บางคนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น long distance นะคะ ความสัมพันธ์ที่เป็นระยะไกล นะคะ บางคนอยู่ไกลกัน ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างอำเภอนะคะ ทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะ อุ่นใจนะ แต่รู้สึกว่ากายมันห่างไกล หรือบางคนอาจจะตัวไม่ได้ไกลกันหรอก แต่ว่าการที่จะพบจะเจอจะพูดจะคุยกัน จะเจอกันแต่ละทีคือมันดู ไม่ว่าง มันดูยาก มันดูไม่ลงตัวอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนบางสถานการณ์อาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่มีความต่างกันมากๆ ต่างกันในที่นี้ อายุต่างมากๆ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่ต่างกันมากๆ ทำให้จินตนาการได้ยากอะค่ะว่ามันจะไปยังไง มันจะพัฒนายังไงแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือบางคนเป็นรักออนไลน์ หรือบางคนเป็นรักที่เป็นตัวเลือกทางเลือกแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเนาะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วค่ะ สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลย แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าเป็นแค่ดวงโดยรวมเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆในเรื่องของความรักของชาวราศีมังกรลัคนามังกรในช่วงเดือนมิถุนายน 2567 นะคะ เป็นอย่างไรนะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Fool นะคะ Hermit ค่ะ ไพ่สามเหรียญนะคะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุเดียวกันกับคุณ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นในชาวราศีกันลัคนากัน ชาวราศีมังกรลัคนามังกรบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ค่อนข้างที่จะเงียบๆเหงาๆ เหมือนกับต่างคน ถ้าหากว่าคุณเป็นคนมีคู่หรือเป็นคนที่มีคนคุยเนี่ย มีคนให้คิดถึง ในเดือนนี้เหมือนกับต่างคนต่างโฟกัสเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องหน้าที่ความรับผิดชอบอะไรอย่างเงี้ย จะดูเงียบๆเหงาๆ ต่างคนต่างมีหน้าที่ที่ต้องทำนะคะ เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันเหมือนกับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าความคิดและความรู้สึกนะคะของชาวราศีมังกรลัคนามังกรกับคนที่คุณคิดถึง ไม่ว่าคุณกับเขาจะอยู่ในสถานะไหนนะคะ ขอแค่มีคนคิดถึงเรามาดูกันว่าคุณกับเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวมังกรก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีมังกรลัคนามังกรค่ะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่แฮงแมนนะคะ ไพ่เดทค่ะ ไพ่9ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่2ไม้เท้านะคะ ชาวราศีมังกรลัคนามังกร คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา เอาจริงๆแล้วอ่ะ ไม่รู้สึกถึงพลังงานที่คุณเหนื่อย คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่ากับคนคนนี้คุณไม่รู้จะเลือกไปซ้ายไปขวา จะเลือกที่จะคุยต่อ หรือจะเลือกที่จะแบบปล่อยให้มันจบดี ยิ่งในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย บรรยากาศความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเงียบเหงา แล้วตัวคุณก็มีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบที่ต้องทำเยอะแยะมากมาย หรือมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอะค่ะ มันทำให้ตัวคุณ รู้สึกว่าการที่ไปโฟกัสเรื่องอื่นน่ะ มันจะทำให้ตัวคุณสบายใจมากกว่านี้ไหม จะทำให้ตัวคุณแบบไม่อึดอัดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย นะคะ กับคนคนนี้ เอาจริงๆแล้วอะ ไม่แน่ใจว่าคนที่คุณคิดถึงอยู่เนี่ยนะคะ เป็นคนเก่าๆหรือเปล่าที่กลับเข้ามาในชีวิตของคุณน่ะนะคะ คุณอาจจะมีความคิดที่ยังสับสน ยังรู้สึกไม่ปลอดภัย ยังรู้สึกตัดสินใจไม่ได้ นะคะ ว่าจะให้โอกาสหรือว่าจะรอดูไปก่อนดี ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ความคิดและความรู้สึกของคนที่ชาวราศีมังกรลัคนามังกรคิดถึงนะคะ คนคนนั้นเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีมังกรลัคนามังกรมาดูกัน ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ควีนถือดาบนะคะ มีชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ The Moon ค่ะ มีชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก ราศีมีนลัคนามีนนะคะ 7ไม้เท้านะคะ และเป็นไพ่ The Lover ค่ะ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ชาวราศี มังกรลัคนามังกรถามว่าตัวเขาคิดเขารู้สึกอย่างไรกับคุณ เอาจริงๆแล้วมันมีความรัก มันมีความผูกพันอยู่ตรงนั้นเหมือนกันนะ การที่ เขาเข้ามาในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ การกลับเข้ามา การเข้ามานะคะ ตัวเขาตัดสินใจแล้วเบื้องต้น ไม่ว่าคุณและเขาจะเป็นความสัมพันธ์ที่ห่างไกล ความสัมพันธ์ที่แตกต่าง หรืออะไรก็แล้วแต่มันมีแรงดึงดูด แล้วเขาก็คิดว่าถึงแม้ว่าในอนาคตหรือปลายทางความสัมพันธ์มันจะยังไม่ได้ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่ตัวเขาเลือกแล้วว่าจะต่อสู้ ว่าจะ เขาเรียกว่าเอาชนะใจคุณให้ได้อะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันเนาะ ซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรเป็นอย่างไร ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะ Hierophant ค่ะ มีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่สี่ดาบนะคะ และเป็นไพ่สามถ้วย ชาวราศีมังกรลัคนามังกร ในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ เอาจริงๆแล้วคุณจะรอดูความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณจะใช้เวลาในการรอดูการพยายาม รอดูความตั้งใจ นะคะ รอดูการ take action มากกว่า คุณจะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆรอดูอย่างเดียวอะค่ะ ว่าเขาจะแสดงความจริงใจได้ขนาดไหนนะคะ ความสัมพันธ์นี้คนคนนี้เหมาะที่จะวางในตำแหน่งไหนของชีวิต ที่จะทำให้ตัวคุณแฮปปี้มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่าเอาคำไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีมังกรลัคนามังกรขอคำแนะนำค่ะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่5 5ดาบนะคะ ไพ่5ไม้เท้านะคะ ไพ่คิงถือเหรียญ และเป็นไพ่ Tower ชาวราศีมังกรลัคนามังกรไพ่บอกว่าให้รอดู ไม่ต้องรีบร้อน ไม่ต้องใจร้อนและไม่คาดหวัง รอดูค่ะ นะ ความสัมพันธ์นี้ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ใจเย็นๆ รีบเมื่อไหร่ ร้อนเมื่อไหร่ พังเมื่อนั้น นะคะ ดังนั้น คุณมีสิทธิ์เลือก คุณนั่งรอดูเฉยๆได้เลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องแข่งขัน เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาชนะใคร เพียงแต่นั่งอยู่เฉยๆ รออยู่นิ่งๆ นะคะ เพื่อให้เขาเอาชนะใจเราให้ได้ ก็ลองดูนะคะ ประมาณนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอด สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลย ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ